แนะนำการใช้งานระบบ ซี อาร์ เอ็ม ล็อกอินเข้าสู่ระบบใช้ User Account เดิมได้เลยนะครับ นะครับ Default หน้าแรกจะเป็นตัว Calendar ของหรือตารางงานของช่างที่เรา ได้มีการ assign ไว้แล้วนะครับ ว่าช่างคนไหนจะไปทำ ซ่อม เครื่องยนต์ที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตาราง อันนี้ก็คือ default สำหรับวันนี้นะครับ สามารถที่จะคลิก next ดูได้นะฮะ เบื้องต้นนะครับ จะต้องมีการสร้างรายชื่อของ Service Engineer นะครับ หรือว่าช่างเทคนิค ถ้าต้องการเปลี่ยนชื่อก็บอกได้นะครับ ผมใช้คำว่าช่างเทคนิคไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวกับวิศวกรหรืออะไรหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นตรงนี้ก็จะมีรายชื่อของช่างนะครับ ที่เราได้ทำการสร้างไว้นะครับ วิธีการสร้างก็ให้คลิกที่สร้างช่างเทคนิคนะครับ ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ กรณีที่ช่างลาออกแล้วนะครับ แนะนำให้ตรงนี้ disable ด้วยนะครับ จะได้ไม่ไปรบกวน ตอนที่เรา assign งานนะครับ รายชื่อก็จะไม่แสดง ตรงนี้นะครับก็จะมีให้แก้ไขนะครับ หรือว่าลบข้อมูล แต่ไม่แนะนำให้ลบนะครับ เนื่องจากว่าเขามีประวัติการซ่อมอยู่กับเราอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ disable ก็พอนะครับ ก็คือตรงนี้ เมื่อเราสร้างรายชื่อของช่างที่จะ ให้บริการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มต้นก็คือเมื่อมีการลูกค้ามีการแจ้งซ่อมเข้ามานะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือประเมินออกใบ quotation นะครับ หรือใบแจ้งซ่อมหรือใบประเมินราคานะครับ ก็คือตรงนี้ที่เรามีการ รับ แจ้งซ่อมเข้ามาแล้วนะครับ เบื้องต้นก็ให้คลิกที่ใบแจ้งซ่อมประเมินราคานะครับ หรือใครจะเรียก quotation ก็ได้นะครับ ก็คือเป็นการประเมินหรือเสนอนะครับ ลูกค้าอาจจะ confirm แต่หน้างานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ เลือกชื่อบริษัทนะครับ ระบบก็จะดึงมาจากฐานข้อมูลให้นะครับ ที่อยู่ต่างๆนะฮะ หมายเลขเครื่องยนต์ กรณีเอ่อไม่ได้ซื้อกับเราเราอาจจะไม่ทราบนะครับ เราก็อาจจะถามกับลูกค้าก็ได้นะครับ หรือถ้าถ้ามีจากระบบเนี่ยต่อไปในการบันทึก ในการ receiving ของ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 ฝ่ายบัญชีเนี่ย ตรงนี้ก็จะเข้าไปแมป กับ รายรับสินค้านะครับ ว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวไหนนะครับ ของบริษัทนี้ระบบจะ list ขึ้นมาให้เลยนะฮะ แต่ถ้าซื้อจากที่อื่นเนี่ยเราก็ใส่ไปตามปกติ สาเหตุของเอ่อการแจ้งซ่อมนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นะครับแล้วก็บันทึกไปว่าลูกค้ามีเอ่อเครื่องยนต์ของเขามีอาการอะไรแบบไหนยังไงนะครับมีประกันไหมประกันหมดอายุเมื่อไหร่ ชั่วโมงการใช้งานนะครับใช้มานานแค่ไหนกี่ชั่วโมงนะครับอุปกรณ์ที่ติดเครื่องมาเช่น รีโมท นะครับถ้าไม่มีก็แบงค์ไว้นะครับไม่ต้องใส่อะไร วันที่ลูกค้าต้องการให้เราเข้าไปซ่อมหรือว่าวันที่เรานัดหมายกับทางลูกค้านะครับเช่นเรานัดเป็นวันที่สิบ สิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสี่ถึงสิบหกนะครับประมาณเวลาประมาณสักสองชั่วโมงนะครับหรือมากกว่านี้ก็แล้วแต่เรา นะครับอันนี้เป็นวันที่ของเอกสารนะครับตรงนี้จะเป็นวันที่ให้บริการนะครับดูจากตรงนี้เป็นหลักนะฮะ ประเภทงานนะครับเป็นเครื่องยนต์เป็นระบบไฟฟ้าระบบเกียร์หรือระบบควบคุมหรืออื่นๆนะครับตรงนี้ก็เลือกได้ จุดให้บริการลูกค้านำเครื่องมาหรือเราออกไปซ่อมนอกพื้นที่นะครับถ้านอกพื้นที่เนี่ยก็แนะนำให้ใส่สถานที่ด้วยนะครับ นะครับชื่อเรือมีไหมนะครับถ้ามีเราก็ใส่ไป อันไหนไม่มีก็แบงค์ได้นะครับช่างที่เราคิดว่าจะส่งไปไปเอ่อ service ลูกค้านะครับเช่นเป็น Engineer สิบสองนะครับ ความเห็นช่างนะครับตรงนี้ก็ สิ่งที่ช่างวิเคราะห์นะครับว่าน่าจะเป็นอะไรบ้างเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปนะครับรวมถึงอะไหล่ที่เรานำเสนอนะครับว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่เปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้จะดึงมาจากฐานข้อมูลของบัญชีอยู่แล้วนะครับหมายเลขอะไหล่จะขึ้นมาให้โดยอัตโนมัตินะครับหรือถ้าเราจะ search หมายเลขอะไหล่ก็ได้นะครับหรือ part number นะครับเช่นเราจะ search หมายเลขสามหกหกศูนย์ มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองลบไปก่อน อืมอยู่นี่ นะครับ ราคานะครับถ้าเกิดว่ามีการ มีราคาบันทึกอยู่เนี่ยระบบก็จะ นำราคาขึ้นมาให้ด้วยแต่ถ้าไม่มีราคาโชว์ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะต้องดูว่าราคาสินค้าที่เราจะนำเสนอนั้นราคาเท่าไหร่นะครับตรงนี้จะมีราคาต่อหน่วยมานะครับเช่นใช้สองเราก็เลือกไปเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหรือว่าตัวอื่นลองดูตัวอื่นมีไหมมีนะครับส่วนใหญ่น่าจะมีราคานะครับเพราะว่าบัญชีเนี่ยมีการรับมาเนี่ยระบบจะบันทึกไว้ให้แล้วนะครับ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนอะไรสองรายการสามรายการนะครับเราก็เลือกไป เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ทำการบันทึกนะครับ ใบนี้เป็นเพียงใบ ประเมินราคาหรือใบแจ้งซ่อมเท่านั้นยังไม่ได้เป็น job order นะครับ ตัวนี้เราก็ส่งให้ลูกค้าไปว่าสิ่งที่เราจะทำการซ่อมนะครับมีการเปลี่ยนอะไรอะไรบ้างนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรตัวนี้ก็ปริ้นให้ลูกค้าได้เลยนะครับ เมื่อลูกค้ายืนยันเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองปิดไปก่อนนะครับรายการที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดตรงนี้มันจะเรียงตามวันที่ให้บริการนะฮะจะไม่ได้เรียงตามวันที่ของเอกสารหรือวันที่เราออกเอกสารนะครับเพื่อความสะดวกเวลาเราดูเราจะได้เห็นว่าถึงคิวไหนบ้างนะครับอันนี้จะเรียงตามวันที่ วันที่ล่าสุดนะครับก็จะมีสิบแปดเมื่อกี้ที่เรา create มาจะเป็นวันที่สิบเจ็ดวันที่ให้บริการนะฮะที่เราจะไปให้บริการ ตรงนี้ ถ้าหากว่ามีแปลมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเนี่ยก็คลิกแก้ไขนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่เราก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ทำการบันทึก หลังจากที่ลูกค้ายืนยันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้จะมีเมนูนะครับออกใบงานอันนี้คือ job order แล้วนะครับที่เราจะ ก็ได้รับการยืนยันจากลูกค้าเรียบร้อยแล้วเราจะต้องออกใบงานซึ่งใบงานเนี่ยผมจะมี slash ใบส่งสินค้าด้วยเพราะว่าเเวลาเราไปดำเนินงานเนี่ยเรามีอะไรติดมือไปด้วยนะครับเพื่อให้ลูกค้าทราบแล้วก็เซ็นรับนะครับ ออกใบงานนะครับ ระบบก็จะให้มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามีการเปลี่ยนแปลงรายการอะไรหรือไม่นะครับสำหรับ job order นี้นะครับถ้าไม่มีเราก็สามารถที่จะบันทึกได้เลยนะครับ รายการที่มีการออกใบงานแล้วแล้วสถานะจะเปลี่ยนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นออกใบงานแล้ว ซึ่งก็จะมาอยู่ที่เมนู ใบงานใบส่งสินค้า อ่าก็คือที่นี่นะครับก็คือวันที่สิบเจ็ดอันนี้ที่เราสร้างไว้นะครับ สถานะนะครับก็จะเป็นรอดำเนินการนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงนี้เราจะต้องมาเปลี่ยนสถานะด้วยว่าส่งงานหรือสินค้าเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็คืองานที่เราเข้าไปซ่อมทำให้เขาเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องมาอัปเดตตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเราไม่อัปเดตเนี่ยบัญชีจะดึง ดึงรายการเนี่ยไปออกเอ่อเอกสารขายหรือ invoice ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น รายการที่เราไปดำเนินการมาแล้วจะต้องอัปเดตว่าส่งสินค้าหรือว่าส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ job done ประมาณนั้นนะฮะซึ่งตรงนี้จะไป interface กับทางบัญชีอีกครั้งหนึ่ง บัญชีก็จะไปดึงออกเอกสารขายออก invoice อะไรต่างๆตัดสต็อกสินค้านะครับตอนที่เราออก job order นะครับไปเนี่ยระบบจะยังไม่ตัดสต็อกนะครับเพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหน้างานได้ ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงหน้างานเนี่ยก่อนที่จะทำเป็น job done เนี่ยนะครับให้เรามาแก้ไขอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับว่าเรามีการเพิ่มอะไรหรือลดอะไรอะไรต่างๆรายละเอียดมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยเพื่อให้ตัวเลขของจำนวนเงินตรงนี้ถูกต้องนะครับอาจจะส่งให้กับลูกค้าอัปเดตอีกครั้งหนึ่งก็ได้ให้ลูกค้ายืนยัน confirm มาหรือจะ confirm หน้างานก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายแล้วตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่ บัญชีจะดำเนินการนำเข้าไปสู่ระบบบัญชีนะครับ ในส่วนของ Job Order ของทางฝ่าย Engineer เนี่ย ที่ออฟฟิศที่ที่ออกไปซ่อมให้ลูกค้าจะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ ตรงนี้ตรงโลโก้นะครับ ถ้าเราคลิกแล้วเราจะเห็นเป็น Calendar นะฮะ ตรงนี้ที่เรามีการ assign งานไปนะครับ เดี๋ยวลองดูวันที่ สิบเจ็ด ที่เรา assign นี่นะครับ อ่า ก็คือบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะครับ กรณีลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เวลานะครับ ตรงนี้เราสามารถทำ drag and drop ได้ลูกค้าบอกขอบ่ายโมงนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะลากมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้าไป edit แก้ไขใบงานนะครับ เราก็ลากมาได้เลย หรือว่าเวลาเราคิดว่าน่าจะไม่ถึง เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเวลา เปลี่ยนช่าง กรณีช่างไม่ว่าง เราจะเปลี่ยนคน assign นี่เราก็สามารถที่จะลากไปได้เลยนะครับ ไม่ต้อง edit นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของตัวตารางงานของช่างนะครับ เป็นฟังก์ชันที่สามารถ แก้ไขได้นะครับอันนี้ก็จะกลับมาที่ default ก็คือเป็นวันณปัจจุบันนะครับ ถ้าเลือก เจ็ด วันก็สามารถที่จะ scroll ดูได้ กรณีต้องการดูรายละเอียดนะครับ ก็ให้คลิกที่รายการนั้นนะครับ ตรงนี้จะโชว์รายละเอียดขึ้นมานะครับ แต่ตรงนี้จะแก้ไขไม่ได้นะฮะ เอาไว้วิวอย่างเดียว เอาไว้ดูว่าตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่าทุกอย่างถูกต้องไหมนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวตารางงานนะครับ ตรงนี้จะเริ่มบันทึกประวัติ ทุกครั้งที่มีการออก job order นะครับ ระบบจะเริ่มบันทึกณใบนี้นะครับ ตรงนี้เท่านั้นเอง และก็ที่เป็นส่งงานสินค้าหรือสินค้าแล้วเท่านั้นนะครับ ถ้ารอดำเนินการเนี่ยระบบยังไม่จับสถิตินะครับ ถือว่ายังไม่ได้ดำเนินการนะฮะ เมื่อทำการเสร็จแล้วตรงนี้จะต้องทำการเปลี่ยนสถานะนะครับ สถานะก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะถือว่าเป็นการจบงานของทางฝั่ง Service Engineer นะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับในการ interface กับทางฝั่งบัญชีเนี่ยเดี๋ยวก็จะดำเนินการต่อไปและจะทำเป็นคลิปส่งมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ๋ออีกครั้งอีกอันหนึงก็คือตรงนี้นะครับเอ่อเมื่อมีการส่งสินค้าหรืออะไรแล้วเนี่ยถ้าเป็นเป็นเป็นเอ่อ on-site เนี่ยไปซ่อมที่ข้างนอกเนี่ยแนะนำว่าให้ปริ้นใบนี้ไปด้วยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเซ็นเซ็นรับงานนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับการเซ็นรับงานนะครับ แล้วก็ยืนยันตัวเลขว่าเอ่อเราจะต้องเก็บเงินเขาเท่าไหร่ หรือถ้าจ่ายมาแล้วก็ก็แล้วไปนะครับ แต่กรณีที่เราจะต้องบัญชีจะต้อง invoice นะครับ ใบนี้จะต้องให้ลูกค้าเซ็นมาด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาภายหลังได้นะครับ ตรงนี้ผมจึงเปลี่ยนหัวเป็นใบงานและใบส่งสินค้านะครับ เนื่องจากว่ามันมีอะไหล่สินค้าเนี่ย ที่เรานำไปเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับตัวใบ confirm ใบรับงานหรือใบส่งงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับให้ลูกค้าเซ็นนะครับ เพราะฉะนั้นออกก่อนออกออกไปดำเนินงานนะครับ ตรงนี้แนะนำให้ปริ้นไปเลย ถือไปเลยนะครับ แต่ถ้าเอาเครื่องยนต์มาซ่อมในในออฟฟิศเนี่ยในสำนักงานเนี่ยก็โอเคทำเสร็จแล้วเราค่อยปริ้นก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะต้องถ้าเป็น on-site จะต้องปริ้นออกไปเลยนะครับ และให้ลูกค้าลูกค้าเนี่ยเซ็นกลับมานะครับ ทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ขอให้มีข้อมูลคีย์เข้ามาสักระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำการเริ่มเริ่มในส่วนของ รายงานต่างๆนะครับ ที่จะเตรียมไว้ว่าเราจะ track ประวัติการซ่อมในมิติต่างๆ แบบไหนยังไงนะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่มีข้อมูลก็ยังรายงานจะยังจับลำบากนะครับ เขียนเป็น demo ลำบากนะครับ เพราะนั้นแนะนำให้คีย์ย้อนหลังก็ได้นะครับ แต่เห็นคีย์มาเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แนะนำว่าไม่ต้องคีย์เข้ามาก็ได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากให้คีย์ข้อมูลณ ปัจจุบันไล่ลงไปนะครับ ก็คือเดือนธันวาเดือนพฤศจิกาเนี่ยคีย์คีย์ย้อนหลังนะครับ ไม่ใช่คีย์ตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มต้นขึ้นมานะครับ เพราะว่าเวลาจะ เขียน report เนี่ยผมจะมองที่ปัจจุบันซะส่วนใหญ่นะครับ จะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนวันที่ ในการค้นหาข้อมูลว่าคีย์ไว้เดือนไหนยังไงนะครับ แนะนำให้คีย์เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เดือน สิบเอ็ด เดือน สิบ ทยอยทยอยคีย์เข้าไปนะครับ เบื้องต้นในการคีย์ข้อมูลก็ตามที่ แนะนำไปนะครับ ก็เริ่มต้นจากเมนู ใบแจ้งซ่อมใบประเมินราคาตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผมมีอะไรก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันภายหลังอีกครั้งหนึ่ง